วันที่ 26 ธันวาคม 64 วันนี้สรุปข่าวจริงข่าวปลอม ของขวัญปีใหม่คนละครึ่ง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรประชาชนช๊อปดีมีคืน เราเที่ยวด้วยกัน วันนี้ครับวันที่ 26 ธันวาคม 64 นะครับ วันนี้ผมจะมาในคลิปนี้นะฮะเรามาสรุปข่าวจริงแล้วก็ข่าวปลอมที่มีอยู่ในตอนนี้นะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ในเรื่องของของขวัญปีใหม่นะฮะก็มติครม.ที่ผ่านมานะครับได้มีการพูดถึง ไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ ว่ามีโครงการอะไรบ้างนะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าไหนข่าวจริงข่าวปลอมนะครับ เริ่มที่เรื่องแรกเลยนะครับ ข่าวที่เป็นความจริงนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีโครงการอะไรบ้างนะครับ ข่าวจริงเนี่ยก็จะเป็นม33ม39ม40นะครับ ที่เป็นกลุ่มใหม่นะครับ กลุ่มคนทำงานกลางคืนจะได้นะครับม33เนี่ยจะได้เงิน ในวันที่ 29 นะธันวาคมนี้นะครับ ส่วนม39 40เนี่ยก็จะทยอยได้เริ่มต้นหนึ่งบางท่านก็จะได้ 29 นะครับ แต่จะต้องได้รับการรับรองจากสถาบันต่างๆเกี่ยวกับดนตรีนะครับ ซึ่งคุณจะต้องติดตามนะครับ สามารถสอบถามได้โทรไปที่ประกันสังคมได้โทร 1506 นะครับ ใครยังไม่สมัครม40 นะคนทำงานกลางคืนให้ไปสมัครม40 ด้วยตอนนี้ยังเริ่มสมัครได้เลยนะครับ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับถึง 14 มกราคมนะครับ โอเค อันนี้ก็คือข่าวจริงนะฮะ ข่าวจริงที่มีต่ออีกครับก็คือในเรื่องของโครงการคนละครึ่งครับในเฟสที่ 4 ซึ่งจะมีแน่นอนครับ แต่จะมีเริ่มเนี่ยมีนานะครับถึงเมษา จะไม่ได้ต่อจากคนละครึ่งเฟส 3 ที่จบนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณได้ยินกระแสข่าวที่ไหนนะครับ ว่าคนละครึ่งเนี่ยจะมีการให้เงินในเฟสที่ 3 เพิ่มอันนั้นคือข่าวปลอมทั้งสิ้นนะครับ รวมถึงครับถ้าเกิดว่าเมื่อกี้ที่ผมพูดมา3 3 9 4 0ถ้าเกิดมีคนบอกว่าจะมีกลุ่มใหม่ให้เงินภายในปีนี้นะครับที่เป็นกลุ่มใหม่และให้ทุกกลุ่มไม่ได้ให้เฉพาะคนกลางคืนอันนั้นก็คือข่าวปลอมนะเพราะว่าให้เฉพาะคนกลางคืนนะกลุ่มใหม่นะ แล้วต่อมาครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แต่คนก่อนจะไปบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบอกคนละครึ่งก่อนคนละครึ่งนะครับ จำนวนเงินยังไม่มีการบอกนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะฮะต้องรอติดตามใกล้ๆโครงการจะเกิดขึ้นอีกทีนึงอาจจะเป็นช่วงมกราคมกุมภานะฮะของปีหน้า นั่นเองนะครับสำหรับคนละครึ่งนะฮะ ก็แล้วต่อมาครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับรายละเอียดเนี่ยจะมา อย่างด่วนเลยก็คือ ประชุมครม.นะครับที่จะถึงนะฮะก็คือในวันที่ 28 นะครับผม ก็จะมีการประชุมครม. 28 ธันวานะครับจะมีการประชุมครม.ในวันนั้นซึ่งในวันนั้นครับก็จะมีการพูดถึงในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างละเอียดเลยครับว่าจะมีรายละเอียดอะไรออกมาบ้างถ้าตอนนี้มีใครบอกรายละเอียดคุณนะครับ ซึ่งตรงนั้นคือข่าวปลอมทั้งสิ้นนะครับรายละเอียดที่แท้จริงยังไม่ออกมานะฮะที่รายละเอียดที่มีอยู่เป็นรายละเอียด ของประสบการณ์ของรอบเก่าๆ ที่มีมาเท่านั้นเองนะครับรอบใหม่ยังไม่มีนะฮะ ต่อมา บัตรประชาชนนะครับบัตรประชาชนเนี่ยก็คือ หลายท่านจะได้ทราบดีก็คือบัตรประชาชนเนี่ยได้เงินในโครงการเพิ่มกำลังซื้อบัตรสวัสดิการเนี่ยนะครับเพิ่มกำลังซื้อนะครับ ผมเขียนว่าเพิ่มแล้วกันเพิ่มกำลังซื้อให้กับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ต้องการความช่วยเหลือพิเศษหรือว่าบัตรประชาชนครับบัตรเราชนะกลุ่มพิเศษไม่มีสมาร์ทโฟน ในกลุ่มนี้นะครับก็จะได้เงิน500บาทนะฮะ ซึ่ง ถ้ามีคนบอกคุณนะครับว่าจะมีเงิน500บาทเข้านะฮะไม่ว่าจะบัตรสวัสดิการบัตรประชาชนเนี่ยภายในเดือนธันวาคมนี้ภายในสิ้นปีนี้นะครับอันนี้เนี่ยไม่ใช่ความจริงรวมถึงถ้ามีเงินเข้า500บาทในต้นปีหน้านะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชนก็ไม่เป็นความจริงเพราะว่าตรงนี้ไม่มีนะครับไม่มีเงินตรงส่วนนี้ ข่าวที่เป็นเรื่องจริงนะก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เงินจริงครับ200-300 บาท ได้ต้นเดือนจริงๆนะฮะ ต้นเดือนมกราคม65จริงแต่ บัตรประชาชนนะครับไม่ได้ได้เงินแล้วนะครับเพราะว่าโครงการเพิ่มกำลังซื้อเนี่ยหมดในเดือนธันวาคมนี้ แล้วก็ให้ไปตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมไปแล้วนะครับวันที่1ธันวาคมนะฮะ เข้าไปทุกท่านก็ทยอยใช้กันไปหมดแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ใช้นะบัตรสวัสดิการแล้วก็บัตรประชาชนเนี่ยเงินเพิ่มกำลังซื้อเนี่ย เขาให้คุณมา500ต้องใช้ให้หมดนะครับใครยังไม่ใช้หรือลืมใช้ รีบไปใช้ให้หมดนะครับก่อนจะถึงสิ้นปีไม่งั้นเงินจะถูกตัดออกไปนะฮะ อันนี้ก็คือข่าวจริงข่าวปลอมของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรประชาชนนะครับ ต่อมานะครับช๊อปดีมีคืนอันนี้ข่าวจริงนะครับก็คือจะมีการ ให้คนที่มีรายได้ถึงเกณฑ์นะครับช็อปใช้จ่ายแล้วได้คืนนะครับก็คือ 30,000 บาทนะลดภาษีได้นะฮะดังนั้นเนี่ยเริ่มได้ตั้งแต่มกรานะครับผมก็คือ เริ่มได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาเราเที่ยวด้วยกัน จะมีการขยายต่อเพิ่มสิทธิ์ให้นะครับ2ล้านสิทธิ์นะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมว่าวันไหนจะมีการเพิ่มให้ยังไม่มีการสรุปอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ก็คือสรุปข่าวจริงข่าวปลอมนะครับในวันที่ 26 ธันวาคม 64 นะครับสำคัญเลยหลักๆแล้วนะครับก็คือเรื่องของของขวัญปีใหม่นะครับ ว่าของขวัญปีใหม่นะครับ ที่หลายท่านทราบ จริงๆแล้วเนี่ยหลายท่านอาจจะคาดหวังว่า ของขวัญปีใหม่มันต้องมีแจกมากกว่านี้สิ มันต้องมีแจกเป็นเงินสดอะไรอย่างนี้นะฮะหรือว่าให้เป็นเงินช้อปปิ้งนะครับ แต่รอบนี้ดันไม่มีซะงั้นนะครับจากที่ประกาศมาว่าอาจจะมีแต่ดันไม่มีเกิดขึ้นในเงินตรงส่วนนี้นะครับ ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นนะครับก็เป็นความผิดคาดเหมือนกันนะที่ผมติดตามมาจริงๆเนี่ยมันต้องมีเงินอะไรสักอย่างที่ให้นะครับ กลายมาเป็นช๊อปดีมีคืนเราเที่ยวด้วยกันกลายเป็นผ่อนดีมีคืนอะไรอย่างนั้นไปนะครับ ที่เป็นโครงการที่ช่วยเรื่อง สำหรับคนที่ผ่อนถึงอะไรพวกนี้นะครับ แต่ไม่ได้ให้เงินสดแบบทั้งประเทศเหมือนคล้ายๆโครงการชิมช็อปใช้อะไรอย่างนั้นนะฮะ ผมก็ว่ามันน่าจะเกิดจากสาเหตุที่ โควิดตัวใหม่นะครับ มันระบาดนะครับพอโควิดตัวใหม่ระบาดปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไปกระตุ้นการใช้จ่ายให้ประชาชน เขากลัวว่าประชาชนจะเดินทางไปใช้จ่ายอะไรอย่างนี้มั้งครับในช่วงปีใหม่แล้วมันจะทำให้เกิดการแพร่ระบาด ซึ่งถ้าพูดในประเด็นนี้มันก็เป็นไปได้ครับแต่ถ้าเกิดว่ามองอีกมุมนึงแล้วถ้าเกิดว่าเขาเอาโครงการใหม่ที่ให้เป็นเงินเลยล่ะ แล้วไม่จำเป็นต้องมานั่งเจอหน้ากันให้เป็นเงินไปเลยโอนเงินสดแล้วไปใช้เงินก็ซื้อกินข้าวแถวบ้านก็ไม่มีผลอะไรนี่ มันก็ได้หลายหน้านะครับ แต่ ผมก็ นะติดตามกันให้นะครับยังไงก็ติดตามกันต่อไปครับว่าจะมียังไงนะครับติดตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนนี้ที่เป็นยอดฮิตครับจะมีความคืบหน้าแน่นอนวันอังคารที่28นะฮะนี้แน่นอนครับอังคารที่28ธันวาคม64จะเป็นประชุมครม.สิ้นปีนี้นั่นเองนะครับก่อนที่จะปิดปีใหม่ ตั้งแต่ยาวไปเลยนะครับเรื่อยๆเลยนะครับโอเคครับและนี่ก็คือข้อมูลล่าสุดที่ผมรีบนำมาฝากทุกท่านกันก่อนใครนะครับผมถ้าเกิดคุณมีคำถามเพิ่มเติมใดพิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้ครับ วันนี้มาแจ้งเรื่องสำคัญมาพูดคุยกันนะครับถ้าเกิดคุณอยากเริ่มต้นที่จะหาเงินในโลกออนไลน์ครับผมมีทำคลิปเอาไว้เยอะแยะมากมายคุณสามารถติดตาม คลิปของผมได้นะครับในคลิปนี้หลังวิดีโอนี้เนี่ยจะมีคลิปแนะนำรวมถึงคุณสามารถกดชื่อคลิปนี้แล้วจะมีไลน์แอดไลน์ตรงนั้น แล้วส่งคำถามส่งปัญหาหรือว่าส่งสิ่งที่คุณอยากจะรู้เนี่ยมาให้ผมได้ ผมพร้อมจะช่วยคุณแก้ปัญหาเหล่านั้นได้ครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมมาตลอดก็สรุปข่าวจริงข่าวปลอมอีกทีนะครับของขวัญปีใหม่ครับที่มีคนละครึ่งเฟส 4มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีบัตรประชาชนหมดแล้วนะครับ ช๊อปดีมีคืนมีเราเที่ยวด้วยกันมีนะครับม333940กลุ่มใหม่มีนะฮะ โอเคนะครับ เป็นกลุ่มใหม่ต้องเป็นคนทำงานกลางคืนเท่านั้นนะฮะสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ